คุณเคยรู้สึกไหมว่า ชีวิตมันวุ่นวายเหลือเกิน เหมือนมีปัญหาถาโถมเข้ามาไม่หยุดหย่อน ผมเองก็เคยเป็นครับ ช่วงหนึ่งของชีวิต ผมมุ่งมั่นแต่จะสร้างเนื้อสร้างตัว หาเงินทอง เพื่อให้ได้ในสิ่งที่อยากมี อยากได้ จนลืมไปว่าคนที่สำคัญที่สุดในชีวิตกำลังรอผมอยู่ที่บ้าน วันหนึ่ง ผมทะเลาะกับพ่ออย่างรุนแรง ด้วยเรื่องที่ดูเหมือนเล็กน้อย แต่กลับบานปลายใหญ่โต ผมโกรธที่พ่อไม่เข้าใจ ผมคิดว่าพ่อล้าสมัยไม่ทันโลก ผมคิดว่าสิ่งที่ผมทำมันถูกต้องแล้ว ผมหอบข้าวของออกจากบ้านด้วยความโมโห โดยไม่แม้แต่จะหันกลับไปมองพ่อ หลังจากนั้นชีวิตผมก็เหมือนจะดีขึ้น ผมทำงานหนักขึ้น ได้เลื่อนตำแหน่ง เงินเดือนเพิ่มขึ้น มีทุกอย่างที่เคยอยากมี แต่ลึกๆในใจ ผมกลับรู้สึกว่ามันว่างเปล่า เหมือนขาดอะไรไปบางอย่าง ผมเริ่มนอนไม่หลับ เริ่มไม่มีความสุขกับสิ่งที่เคยคิดว่าสำคัญ จนกระทั่งวันหนึ่ง ผมได้รับโทรศัพท์จากแม่ แม่บอกว่าพ่อไม่สบายหนัก ผมรีบกลับไปที่บ้าน สิ่งที่ผมเห็นคือ พ่อที่สูบผอมนอนอยู่บนเตียง ผมเข้าไปจับมือพ่อ มือของพ่อเย็นเฉียบและสั่นเทา ผมรู้สึกผิดอย่างที่สุด ความรู้สึกผิดมันกัดกินใจผม เหมือนมีใครเอามีดมากรีดแทง พ่อมองหน้าผมด้วยสายตาที่อ่อนโยน แล้วพูดด้วยเสียงที่แผ่วเบาว่า พ่อไม่เคยโกรธลูกเลย พ่อแค่เป็นห่วง พ่ออยากให้ลูกมีความสุข แต่ความสุขที่แท้จริงไม่ใช่แค่เงินทอง มันคือการได้อยู่กับคนที่เรารัก น้ำตาผมไหลออกมาอย่างกลั้นไม่อยู่ ผมก้มลงกราบเท้าพ่อ ขอโทษในสิ่งที่เคยทำผิดพลาดไป พ่อลูบหัวผมเบาๆ แล้วบอกว่า ลูกไม่ต้องขอโทษ พ่อรู้ว่าลูกเป็นคนดี เพียงแต่บางครั้งเราก็หลงทางไปบ้างเท่านั้นเอง จำไว้นะลูก พ่อแม่คือธรรมะที่มีชีวิต ให้ลูกได้เรียนรู้ทุกวัน การกระทำ คำพูด สายตา ทุกสิ่งทุกอย่างของพ่อแม่ ล้วนแต่เป็นบทเรียนที่มีค่าที่สุด ผมดูแลพ่อจนถึงวาระสุดท้ายของท่าน ช่วงเวลาเหล่านั้นเป็นช่วงเวลาที่ผมได้เรียนรู้อะไรมากมาย ได้เรียนรู้ถึงความรักที่ไม่มีเงื่อนไข ความเสียสละที่ยิ่งใหญ่ และความเข้าใจที่ลึกซึ้ง ผมเข้าใจแล้วว่าสิ่งที่พ่อพูดนั้นเป็นความจริง พ่อแม่คือธรรมะที่มีชีวิตจริงๆ คุณเองก็เช่นกัน อย่ารอให้สายเกินไปที่จะเรียนรู้จากพ่อแม่ อย่าปล่อยให้ความวุ่นวายของชีวิตมาบดบังความรักและความผูกพันที่มีต่อท่าน วันนี้ยังมีเวลาจงกลับไปกอดท่าน บอกรักท่าน และขอบคุณท่าน เพราะทุกๆวันที่ท่านอยู่กับเรา คือของขวัญที่ล้ำค่าที่สุด อย่ารอให้น้ำตาอาบแก้ม แล้วค่อยสำนึกในคุณค่าของคนที่รักเรา เพราะบางทีอาจจะไม่มีโอกาสนั้นอีกแล้ว เรื่องราวของผมในวันนี้อาจจะเป็นประโยชน์กับคุณบ้างไม่มากก็น้อย แล้วพบกันใหม่ในเรื่องเล่าสอนใจครั้งต่อไปนะครับ